UDCH Family Channel UDCH ทุกท่านนะคะ
Family Channel
พบกับ
พี่หนึ่งค่ะและ
น้องแจ๊คค่ะ
วันนี้พี่หนึ่งและน้องแจ๊ดนะคะเป็นพิธีกรรายการ UDCH Channel นะคะFamily ขอโทษค่ะ
เอาใหม่
ลบเอาใหม่นะคะต้องหยุดไปเลย
พี่จะฝากมือถือหน่อย
UDCH Family Channel ค่ะ จริงๆแล้วมีท่าใช่ไหมคะน้องแจ๊ด
อย่างนี้แหละก็โอเคนะ
โอเคนะ
เอาไป
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เทคที่2
5 4 3 2สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
กล้องพร้อมหรือยังก็พร้อม โอเคพร้อมนานแล้ว
ทดสอบเฉยๆใช่ไหมน้องแจ๊ดโอเค
ใช่ค่ะ
เรามาบอกชื่อรายการกันใหม่ดีกว่า <laughs> เป็นรายการที่เราเพิ่งตั้งเมื่อวานนี้
แบบด่วนๆเลยค่ะแบบด่วนๆร้อนๆงานร้อนๆเลยค่ะ
โอเคค่ะ สำหรับ รายการ UDCH
Family
Channel อ๋อ
พี่น้อง
เราใส่ข้อ Family ออกได้ไหม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เทคที่5
เทคที่ 5 5 4 3 2 สวัสดีค่ะ
โอเค 3 2 สวัสดีค่ะ
UDCH Family Channel
Family Channel
วันนี้เรามาทำอะไรคะพี่หนึ่ง
วันนี้มีกิจกรรมพิเศษค่ะโครงการตรวจคัดกรองมะเร็งที่พบมากในผู้ชายสำหรับพระภิกษุจังหวัดอุดรค่ะน้องแจ๊ด
ตามพวกเรามาได้เลยนะคะ
สักครู่หนึ่งเราก็จะขึ้นลิฟต์นะคะอาจจะสัญญาณขาดหายไปอย่าเพิ่งหนีหายไปไหนนะคะทุกคน วันนี้เราได้รับเกียรติจากท่านอธิบดีรักษาราชการแทนอธิบดีกรมการแพทย์มาเป็นประธานในพิธีเปิดด้วยค่ะน้องแจ๊ด
ใช่ค่ะท่านแพทย์หญิงอัมพรเบญจพลพิทักษ์นะคะให้เกียรติเดินทางมาจากกรมการแพทย์เลยนะคะท่านให้เกียรติกับโรงพยาบาลของเรามากๆค่ะ
มีการจัดบูธนิทรรศการนะคะให้ความรู้เกี่ยวกับโรคมะเร็งที่พบบ่อย 5-6 มะเร็งด้วยกันแล้วก็มีนวัตกรรมต่างๆของโรงพยาบาลมะเร็งอุดรธานีเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปชมกัน
ค่ะเราจะแอบไปชมก่อนทุกคนนะคะตามพวกเรามาเลยค่ะ
จุดลงทะเบียนนะคะ บูธแรกนี้นะคะจะเป็น Precision Medicine อ๋อเจ้าหน้าที่ประจำบูธอาจจะยังไม่ได้อยู่ตรงนี้เนาะเดี๋ยวเราเดินไปดูบูธอื่นกันก่อน
ค่ะเดี๋ยว ค่ะ
ครับผมทีทวัฒน์สิงหศิรินะครับจากคณะวิทยาศาสตร์นะครับ ผลงานที่นำมาโชว์ในวันนี้ก็จะเป็นกระถางปลูกต้นไม้จากหน้ากากอนามัยใช้แล้วนะครับ และก็ในส่วนของพลาสติกที่เป็นฝาขวดน้ำดื่มนะครับ ซึ่งมีคุณสมบัติเป็นเทอร์โมพลาสติกนะครับ ขอบคุณครับขอบพระคุณครับ
นะคะขอบพระคุณมากค่ะ
ครับผมผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.อรรถศาสตร์วิเศษศาสตร์ครับจากคณะเทคโนโลยีมหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรครับ
ขอบพระคุณครับ
แล้วเรากำลังไลฟ์สดอยากให้อาจารย์ช่วยแนะนำบูธของอาจารย์นิดนึงค่ะ
Now.
เนื่องจากการปลูกพืชระบบไฮโดรโปนิกเนี่ยจะมี ผักที่ผ่านการปลูกจะมีไนเตรตสูง ฉะนั้นก็เป็นโจทย์วิจัยหนึ่งที่เราจะทำอย่างไรให้ ผักที่ปลูกเนี่ยนะครับมีไนเตรตต่ำเพื่อที่จะเป็นประโยชน์ต่อผู้ป่วยมะเร็งนะครับหรือผู้บริโภคทั่วไปที่มีความ กังวลในเรื่องของค่าไนเตรตที่ตกค้างในผักนะครับซึ่ง
ขอบพระคุณอาจารย์มากๆค่ะ
ขอบพระคุณครับขอบพระคุณ
คำถามจากในไลฟ์ค่ะบอกว่าสูตรปุ๋ยเมื่อสักครู่นี้มีคนสนใจสูตรปุ๋ยว่าแจกฟรีไหมนะคะเมื่อสักครู่นี้ก็เลยสอบถามท่านอาจารย์มาแล้วนะคะท่านอาจารย์บอกว่าสูตรปุ๋ยนี้ยกให้เป็นของโรงพยาบาลมะเร็งอุดรธานีเพราะฉะนั้นรอพวกเราสอบถามทางท่านผู้บริหารท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลก่อนนะคะติดตามตอนต่อไปแล้วกันนะคะ
ค่ะ ค่ะยังไงติดต่อได้ที่โรงพยาบาลมะเร็งอุดรธานีของเรานะคะ
โรงพยาบาลค่ะ ค่ะเดี๋ยวมาบูธถัดไปเลยดีไหมคะน้องแจ๊ด
เชิญเลยค่ะพี่หนึ่งค่ะ
เชิญเลยค่ะ ทางนี้ค่ะ
เดี๋ยวเรารอเดี๋ยวเราค่อยกลับมาก็ได้ค่ะเดี๋ยวรอเจ้าภาพใช่ค่ะเดี๋ยวเราข้ามไปตรง
เดี๋ยวเราค่อยมาถามตอนเจ้าของบูธมาเนาะโอเคค่ะ
UDCH ของเราก่อนนะคะ
ค่ะตรงนี้เป็นจิตอาสาแต่ว่ายังไม่มีเจ้าของบูธมาเนาะ
ใช่ค่ะอันนี้คงต้องยกหน้าที่ให้พี่หนึ่งก่อนนะคะ
มาตรงนี้ ค่ะตรงนี้จะเป็น บูธเกี่ยวกับเรื่องโรคมะเร็งต่างๆนะคะที่พบบ่อยค่ะอันนี้ก็จะเป็นมะเร็งเซลล์ตับมะเร็งท่อน้ำดีหลายๆท่านนะคะเข้าใจกันว่ามะเร็งตับกับมะเร็งท่อน้ำดีนี่คืออันเดียวกันน้องแจ๊สแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นคนละอันกันแล้วก็เกิดจากสาเหตุที่แตกต่างกันการรักษาก็แตกต่างกันด้วยนะคะน้องแจ๊สเนาะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะอันนี้สำคัญมากนะคะเป็นความรู้ที่สำคัญมากนะคะซึ่งหลายๆท่านอาจจะยังเข้าใจคลาดเคลื่อนอยู่นะคะซึ่งสองโรคนี้เป็นคนละโรคกันนะคะแล้วก็รักษาแตกต่างกันจริงๆค่ะพี่หนึ่ง
ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะอย่างเช่นน้องแจ๊สน้องมะเร็งเซลล์ตับเนี่ย สาเหตุการเกิด จริงๆสาเหตุของมะเร็งต่างๆจริงๆก็ยังไม่ทราบแน่ชัดแต่ปัจจัยเสี่ยงที่จะไปเพิ่มความเสี่ยงให้เกิดมะเร็งเซลล์ตับได้นะคะก็อย่างเช่นการติดเชื้อไวรัสตับอักเสบ B และ C ใช่ไหมคะน้องแจ๊สการดื่มแอลกอฮอล์สูงมากจนไขมันพอกตับเป็นตับแข็งแล้วก็เป็นเซลล์มะเร็งเซลล์ตับผิดปกติเป็นมะเร็งไปนะคะเพราะนั้นการรักษาก็จะเป็นอีกแบบนึงเนาะน้องแจ๊สเนาะส่วนเกี่ยวกับเรื่องมะเร็งท่อน้ำดีเนี่ยสาเหตุจริงๆเนี่ยมันเกิดจากการติดเชื้อพยาธิใบไม้ตับค่ะเพราะฉะนั้น
ค่ะใช่ค่ะ
สาเหตุแตกต่างกัน การรักษาก็ต่างกันนะคะพยาธิใบไม้ตับนี้มันเกี่ยวข้องกับการทานอาหารของเราถูกไหม
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าเราป้องกันได้นะคะโดยการหลีกเลี่ยง เราไม่เป็นส่วนหนึ่งในวงจรของพยาธิใบไม้ตับเราก็จะห่างไกลจากมะเร็งท่อน้ำดีแล้วนะคะพยาธิใบไม้ตับนี้อยู่ในไหนนะคะน้องแจ๊ด
อยู่ในปลาน้ำจืดนะคะที่ไม่ได้ปรุงสุกนะคะซึ่งเป็นที่นิยมของบ้านเรามากๆเลยนะคะถามว่ารสชาติอร่อยไหมก็อร่อยอร่อยจริงๆสำหรับคนอีสานนะคะเราก็เลยต้องพยายามปลูกฝังค่านิยมใหม่นะคะซึ่งอันนี้ก็เป็นเรื่องที่สำคัญใช่ไหมคะพี่หนึ่ง
ใช่แล้ว อร่อยค่ะ ใช่ค่ะน้องแจ๊ดค่ะแต่ว่าก็ ถ้าเป็นไปได้ทำให้สุกก่อนก็เราก็จะปลอดภัยจากพยาธิใบไม้ตับนะคะ ค่ะ เดี๋ยวมาบูธต่อไปกันเลย
ค่ะเดี๋ยวเชิญเลยค่ะพี่
มะเร็งต่อไปก็เป็นมะเร็งลำไส้ใหญ่และไส้ตรง ซึ่งเป็นมะเร็งที่พบบ่อยมากขึ้นจริง ๆนะคะ แล้วก็มีข่าวดังที่คนดังเนี่ยเสียชีวิตจากโรคมะเร็งลำไส้ใหญ่และไส้ตรงจากการที่แบบอยู่ดีๆมีอาการถ่ายเป็นเลือดเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นดาราดังก็เยอะแยะเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
ซึ่ง
ซึ่งอันนี้พฤติกรรมการรับประทานอาหารนะคะเป็นสิ่งที่เราสามารถที่จะปรับเปลี่ยนได้นะคะ
ใช่เห็นน้องมัสคอตแล้วแจ๊ค
อ๋อเดี๋ยวเราไปทักทายมาสคอตเป็นการคั่นรายการนะคะเดี๋ยวคุณผู้ชมของเราจะเบื่อนะคะ
อยากจะอวดมัสคอตนิดนึง
ค่ะเดี๋ยวตามมา
สวัสดีค่ะ
เจอ มาสคอตของเรา
วันนี้เรามีน้องมัสคอตนะคะ มีน้องพยาบาล แล้วก็มีน้องหมอ
น่ารักมากเลยค่ะ
ซึ่งน้องหมอกำลังแต่งตัวอยู่ <laughs> ยังแต่งตัวไม่เสร็จ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราให้เวลาน้องหมอกับน้องพยาบาลแต่งตัวเสร็จก่อน เดี๋ยวค่อยมานะ ตอนนี้เราเห็นท่านรองผู้อำนวยการด้านการพยาบาลอยู่มุมทางนี้นะคะ เราไปสัมภาษณ์ท่านรองกันดีกว่าค่ะ
อาจจะ brief อ๋อเหรอมันเครียด
เราจะย่องมาด้านหลังนะคะ ท่านรองคะ ท่านรองคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้เรากำลังไลฟ์สดอยู่นะคะ
เราไม่ได้กลัวกล้องนะคะกล้องเป็นของเรามีอะไรคะ
ค่ะ วันนี้จะขอสัมภาษณ์ท่านรองนิดนึงนะคะ เดี๋ยวขอแนะนำท่านรองก่อนนะคะ
ค่ะ ค่ะ
พี่ชุลีรัตน์ทรงธรรมค่ะเป็นรองผู้อำนวยการด้านการพยาบาล
ค่ะ
โรงพยาบาลมะเร็งอุดรธานีค่ะ เรามี backup เยอะมากนะคะ พี่เต่าคะวันนี้โรงพยาบาลเรามีกิจกรรมพิเศษนะคะ
ค่ะยินดีค่ะ
แล้วก็ข้างล่างเมื่อสักครู่เราเห็นมี พระสงฆ์นะคะ เดินทางมาที่โรงพยาบาลเราจำนวนมากเลยค่ะ วันนี้เราจัดกิจกรรมอะไรคะ
ค่ะ วันนี้เราจัดกิจกรรมในเรื่องของการโครงการตรวจคัดกรองมะเร็งในพระสงฆ์นะคะซึ่งมะเร็งที่เราใช้คัดกรองในวันนี้เป็นมะเร็งที่พบมากในเพศชายนะคะแล้วก็เป็น เป้าหมายหลักของการขับเคลื่อนนโยบายมะเร็งครบวงจรของ ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข ท่านนายแพทย์ชลน่านนะคะเพราะฉะนั้นตัวนี้เราก็ได้มีการเปิดโครงการตรงนี้ขึ้นเพราะเราก็มองว่าพระสงฆ์ก็เป็นผู้ชายแล้วก็ จะเป็นผู้นำหรือเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับประชาชนได้นะคะและอีกอย่างนะคะตามมติสมาคมของพระ มหาเถรสมาคมก็ให้มี นโยบายในการตรวจสุขภาพให้พระสงฆ์นะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็มา บวกกันทั้งหมดเลยก็เกิดเป็นโครงการนี้ขึ้นนะคะ โครงการคัดกรองมะเร็งในพระสงฆ์นะคะค่ะ
อยากให้พี่เต่านะคะช่วยแนะนำทีมงานที่เข้มแข็งของพี่เต่าด้วยนะคะว่ามี
ใครบ้างเอ่ย
พี่ท่านไหนบ้างนะคะเชิญพี่เต่าได้เลยค่ะ
ได้ค่ะถ้างานนี้เราต้องทำเป็นทีมนะคะ ขออนุญาตนะคะขออนุญาตทีมงานแนะนำตัวเองเลยดีกว่าค่ะนะคะ
สวัสดีค่ะ พี่เปิ้ลนะคะ สุเมธาขวัญส่งหัวหน้ากลุ่มงานวิชาการค่ะ
วันนี้มาไลฟ์สด
สวัสดีครับดัมมี่นะครับวิชิตสาขานะครับหัวหน้างานการพยาบาลผู้ป่วยผ่าตัดครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางหนึ่งฤทัยแรงน้อยค่ะ หัวหน้างานผู้ป่วยนอกสสนาสิกค่ะ
Really?
สวัสดีค่ะปิยุนะคะ งานป้องกันและควบคุมการติดเชื้อในโรงพยาบาลค่ะ
สวัสดีค่ะ ชมพูนุชผลสวัยนะคะ อยู่งาน OPD ศัลยกรรมค่ะ มะเร็งเต้านมค่ะ
สวัสดีค่ะ อมรรัตน์ศรีอำไพวราพรค่ะ หัวหน้าหอผู้ป่วยอายุรกรรมค่ะ
สวัสดีค่ะ เพียงใจโพเงินค่ะ หัวหน้างานวิจัยและพัฒนาการพยาบาลค่ะ
ขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านมากๆเลยนะคะ พี่ๆทุกท่านเหนื่อยเหน็ดเหนื่อยกับงานนี้มากๆนะคะ เดี๋ยวเราขออนุญาตพาคุณผู้ชมชมบรรยากาศต่อไปนะคะ ขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ตอนนี้น้องมัสคอตของเราพร้อมแล้วนะคะ วันนี้นะคะเรามีน้องมัสคอตน้องหมอ น้องพยาบาล ค่ะ
น่ารักมากๆเลย
มาให้ทุกท่านนะคะ ถ้าใครอยู่ใกล้ๆแถวนี้แวะมาถ่ายรูปเช็คอินได้นะคะ กับน้องหมอและน้องพยาบาลของเรานะคะ มีคน request ว่าขอให้เต้นโชว์
เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราให้น้องโชว์นิด
ลังสิตมันลายขอเบอร์ไว้หน่อยได้ไหมเห็นน้องแล้วทนไม่ไหวให้พี่ไปส่งได้ไหม ลังสิตมันลายขอเบอร์ไว้หน่อยได้ไหมเห็นน้องแล้วทนไม่ไหวให้พี่ไปส่งได้ไหม
เดี๋ยวดูพี่หนึ่งก่อน นี่เขามีท่าของเขา
พอแล้วค่ะพอแล้วค่ะ
เพราะเดี๋ยวคงจะมีทุกท่านมาถ่ายรูปกับพี่น้องๆมาสคอตของเรานะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้กำลังไลฟ์สดอยู่นะคะอาจารย์เชิญตรงกลางอาจารย์อยู่
สวัสดีค่ะมาค่ะ
อันนี้เป็น UDCH Family Channel นะคะ เราไลฟ์สดงานนี้นะคะ เดี๋ยว วันนี้นะคะท่านผู้อำนวยการสถาบันมะเร็งแห่งชาตินะคะ ท่านผู้อำนวยการนภานะคะ ให้เกียรติมาร่วมงานเราถึงที่อุดรธานีเลยนะคะ อยากให้ท่านอาจารย์นะคะ บอกเล่าตั้งแต่เมื่อวานว่ามาแล้วเจออะไรบ้างนะคะ แล้วประทับใจอะไรบ้างกับโรงพยาบาลของเราค่ะ เชิญค่ะอาจารย์
พี่จำได้ว่าพี่มามะเร็งอุดรเนี่ยครั้งนี้เนี่ยไม่รู้จะเป็นครั้งที่ 4 แล้วด้วยซ้ำไหมค่ะ ทุกอย่างมันจะมีการเจริญเติบโตขึ้นมาเรื่อยๆ จนตอนนี้พี่บอกได้เลยว่าพี่ยังอิจฉาเลยค่ะ
โอ้ยขอบพระคุณค่ะอาจารย์
คือด้วยการขยายโครงข่ายของการให้บริการทุกอย่าง มันเหมาะสมกับเราจะต้องเป็นอะไรดีคะเป็น สถาน ดูแลเรื่องมะเร็ง แห่งภาคตะวันออกเฉียงเหนือเลยดีไหมคะ
โห
เนาะต้องยินดีค่ะ ยินดีกับมะเร็งอุดรมาก ๆ ที่พัฒนาได้เยอะมาก ๆ จริง ๆ แล้วก็เพื่อคนไข้ค่ะ
ขอบพระคุณอาจารย์มากนะคะ เดี๋ยวเราก็จะได้เจอกันเรื่อยๆนะคะอาจารย์ ขอบพระคุณค่ะ
ค่ะ
สวัสดีทีมงานทีมงานมารวมตัวกันตรงนี้หน่อย
เหมือนเราไปอยู่
ฮะ ใครขอ
อ๋อยาย่า
ทีมงานเชิญหน่อยขอแนะนำทีมงานหน่อยค่ะ มาตรงนี้หน่อยมาตรงนี้
เชิญทีมงานนะคะ ทีมงานผู้เหน็ดเหนื่อยของเรานะคะ ทีมงานผู้เหน็ดเหนื่อยของเรานะคะ
ชมหน้าทีมงานค่ะ ทีมงานที่แบบนอนดึกดื่นกลับบ้านดึกดื่นอย่างนี้นะคะ
เป็นยังไงบ้างคะเหน็ดเหนื่อยกันบ้างไหมคะ
คนในไลฟ์ขอให้เต้นอีกหนึ่งเพลงค่ะ เชิญค่ะพี่รังสียา เรากำลังไลฟ์สดอยู่ เรากำลังไลฟ์สดอยู่ แล้วก็คนในไลฟ์บอกว่าขอให้เต้นอีกหนึ่งเพลงค่ะ
เชิญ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 ด้วยกันเลยค่ะ เรากำลังไลฟ์สดอยู่ค่ะ ไม่ซีเรียสเลยค่ะ
ปัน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  มานี่ปันปัน
อ๋อ เดี๋ยวเราเชิญแมสคอต
รังสิตมาลาย
น้องๆแมสคอต
รังสิตมาลาย
เข้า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 ค่ะ
มาสอนเต้นรังสิตมาลาย รังสิตมาลาย
คืออันเนี้ยโอเคค่ะปึ๊บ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 
แล้วก็ตึก
เป็นโค้ชดีกว่านะเต้นไม่เป็น
ได้ยินไหม อ่ะพร้อม
3 4ตามที่หนึ่งเลยนะคะทุกคน โอ้
น่ารักมากเลย
โทรศัพท์ พี่ลังโทรศัพท์กันทุก
แล้วก็ยิง
โอเคนะคะ พอหอมปากหอมคอนะคะพอแล้ว
เหนื่อยแล้วเหนื่อยแล้ว ขอบคุณพี่รังนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ